ทานอะไรกับหลีวันนี้หลีจะมาแชร์สูตรหุงข้าวกล้องธัญพืชที่หลีหุงให้ที่บ้านทานบ่อยมากค่ะ อร่อยมากสูตรนี้แถมได้ประโยชน์เต็มๆทำง่ายด้วยค่ะ วันนี้หลีใช้ข้าวกล้องสายพันธุ์กข43 ระยะน้ำนมของมีสุข ข้าวกล้อง 43 เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นข้าวของคนรักสุขภาพเพราะมีดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ หลีไม่มีสูตรตายตัวค่ะทุกคนใครอยากใส่ธัญพืชอะไรใส่ได้เลยค่ะ วันนี้หลีใส่เป็นคีนัว3สีแล้วก็ถั่วรวมนำถั่วแช่น้ำก่อนนะคะทุกคนสัก 2 ชั่วโมงไม่งั้นถั่วจะแข็งไม่อร่อยค่ะ แล้วก็นำข้าวมาซาวน้ำให้สะอาดจากนั้นใส่ธัญพืชที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย ใส่น้ำท่วม 1 ข้อนิ้วชี้ค่ะ ระดับน้ำเนี่ยสามารถปรับกันได้ค่ะ แล้วก็หุงได้เลย เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนน่าทานไหมข้าวของมีสุขนุ่มหอมอร่อยหุงง่ายมากเลยค่ะ ข้าวกข43เนี่ยช่วยให้ร่างกายเราอิ่มนาน โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานความดัน และก็สายสุขภาพแบบเราเนี่ย love สุดๆไปเลยค่ะ แถมยังเป็นข้าวระยะน้ำนมคือข้าวที่อยู่ในช่วง 7 วันหลังดอกบานและผสมเกสรแล้ว ระยะนี้เมล็ดข้าวจะมีวิตามินสูงอย่างวิตามิน B1 กาบาแคลเซียมเหล็ก และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงกว่าเมล็ดข้าวที่เจริญเต็มที่ถึง 2 เท่าเลยค่ะทุกคน ทุกคนลองไปทำตามดู สูตรนี้อร่อยจริงๆ ทานเปล่าๆยังได้เลยค่ะ หลีแชร์ลิงก์ไว้ให้ในไฮไลท์ของสุขภาพเรียบร้อยไปกดตามกันได้เลยค่ะ